วันนี้เป็นวันดีนะทุกคนนะอ่ะวันนี้พี่นิวก็จะมาให้ดูเบื้องหลังกันอันนี้พี่นิวกำลังจะเตรียมตัวที่จะเข้าไปนอนในห้องนะแต่ก็เลือกห้องอ่ะก็นอนตรงนี้ละกันนอนไปนะคะเป็นเบื้องหลังจริงๆนะคือแบบเขามานอนอ่ะถ้าใครได้ดูเบื้องหน้าก็จะรู้อีกอย่างหนึ่งนะคะแล้วพี่นิวก็มาเลือกเอ๊ะตอนนอนเนี่ยนะมันเป็นฉากที่ต้องตกใจนะทุกคนนะก็เลยมาเปลี่ยนหน้าตานะคะก็มาเปลี่ยนหน้าตาแบบให้เป็นหน้าตาตกใจอะไรแบบนี้นะทุกคนนะอ่ะพอเปลี่ยนหน้าตาเสร็จแล้วก็กดปิดเครื่องมือนะคะแล้วก็ยังไงก็ไปนอนนะไปนอนเพื่อรอเข้าฉากนั่นเองนะคะอืมก็ประมาณนี้เบื้องหลังต่อไปก็จะเป็นฉากที่มาเจอลูลี่นะคะที่ที่บ้านพี่นิวนั่นเองนะคะแล้วลูลี่ของเราก็จะเดินมาเข้าฉากเดี๋ยวลูลี่จะเดินมานะเดี๋ยวคอยดูนะเดี๋ยวจะเดินมานะทุกคนนะเอาลูลี่ลูลี่เอาช้าเลยเราโอเคลูลี่เดินมาเข้าฉากแล้วนะคะแล้วยังไงแล้วลูลี่ก็เดินมาเพื่อต่อบทนะคะเพื่อมาคุยกับพี่นิวเพื่อเป็นวันนี้เป็นวัน